เดี๋ยวโฟกัส โอเค ฮารุกิแอสเซกา
คุจิเทมโปคุเบเนซา เซโรโซ เซเว่นโซ เลโอโซ อุลตราโซ
0 7 Leo.
คุณสุตมอนมอไซค์อุลตร้ามังแซด
อุลตร้าแมนแซด
Ultraman Z. Alpha Edge.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผมโฟร์ออฟฟัน
มันเล่นไงคุณมอส เย้
ว้าวลงมาแล้วซัดลงมาแล้ว
เย้ มาแล้วเว้ย
วันนี้เรากลับมากับอุลตร้าซัดไรเซอร์
เขาเรียกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ของอุลตร้าแมน
ซึ่งเราเนี่ยได้มาจากพี่ข้างบ้าน
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ซื้อมาเอ้ยเราก็ตกใจเหมือนกันว่าพี่ข้างบ้านเราซื้อมาได้ยังไงเราเนี่ยจะขโมยเขาด้วยซึ่งเราเนี่ยชอบแซดมากเรามาดูรอบกล่องก่อนนี่ฮะนี่ประมาณนี้
เนี่ยมันมีเนี่ยเขาเรียกว่าร่างทั้งหมดเนี่ย
นี่นะ ร่างทั้งหมดเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
แกมมาฟิวเจอร์เนี่ยร่างต่างๆเนี่ยเรามีเยอะแยะเลยฮะนี่ฮะข้าง
เออ โอเค
ข้างหลังก็มีสอนเขาเรียกว่าสอนการเล่นนะฮะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ร่างนี้
ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดร่างนี้ด้วย
ไม่มีแต่นี่เขาเรียกเป็นเซตเริ่มต้น
โอเค โอเคฮะ
โอเคนะเปิดกล่องมาเลยซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะแถมเหรียญมาทั้งหมด3เหรียญซึ่งเหรียญเรากระจายกระจายมาก
ซึ่งรู้เลยว่าเล่นมาแล้ว
ในวันนั้นก็เป็นของพี่ข้างบ้านไงเขาก็เล่นมาแล้ว
ใช่ ประมาณนี้
น่ะเราจริงใจอยู่แล้ว
ใช่
ได้นะครับโอ้โหเล่นมาแล้วไม่พอนี่คือใส่กาวไว้พร้อมเลย
มึงก็ไม่ถามพี่เขาว่าเอ้ยพี่จัดกล่องให้ผมได้ไหม
นี่คือฮารุกิ Access Card นี่ เนี่ย เท่ป่ะสวยป่ะ
เออสวยอยู่
เนี่ยข้างหลังจะเป็นเหมือนกับเป็น การ์ดกำมะไลนะ
ใช่อะไรคือกำมะไล
ไปไว้เล่นกับเครื่องกำมะไลได้เป็นตู้เกมญี่ปุ่น
แต่มอนี่กำมะลอ
ใช่กำมะลอฮะ
แต่การ์ดเป็นการ์ดกระดาษนะทุกคนไม่ใช่การ์ดพลาสติกนะ
ใช่การ์ดกระดาษนี่นะ
อันนี้
กระดาษบางๆเลย
แอบผิดหวังหน่อยนะ
มันจะมีเหรียญทั้งหมด3เหรียญนะฮะนี่
มีอะไรบ้าง
นี่คือเหรียญของเซเว่น
เซเว่นเซเว่นโซ เนี่ยไม่มีอะไรเลยข้างหลังไม่มีอะไรมัน
ข้างหลังจะเป็นรอยแดงๆเฉยๆโอเคอันนี้จะเป็นเลโอโซ
ใช่ ดู นี่ประมาณนี้ โอเค
ซีโร่โซ
โอเค แล้วก็อุลตราโซ
โอเคอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญเมดัน
โอเค
เมดันเอ้ยอะไรอะ
ตก
ไอ้ป้าเอ้ย แปลงร่างดีกว่าใส่ถ่าน 3A 3 ก้อน
รู้ได้ไง
ไม่รู้ผมมั่วเอาไม่รู้เขาใส่มาแล้วเราก็เปิดเล่นเลยเฮ้ย
โอเค โอเค เฮ้ยใส่มาแล้วว่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย มีแสงทุกคนมีแสงด้วยอ่ะ
กดอะไรได้ป่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่
ใส่การ์ดต้องใส่การ์ดแล้วต้องใส่การ์ดแล้ว
การ์ดเลยเหรอ มาถึงเล่นเลยเหรอ
เล่นเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ใส่เหรียญเลยใส่เหรียญเลย
เซโลโซ เซเว่นโซ
เฮ้ย
เลโอโซ
ไปเลย ไป เอาเลยฮารุกิ
เฮ้ยเอาเลยจริงเหรอ
เอาเลย
อุลตร้าแมนZ
แปลงร่าง วู้ เฮ้ยอ่ะ วู้ อุลตร้าแมนแซด
อุลตร้าแมนZอัลฟาเอ็ด
อัลฟาเอ็ด
โอ้โห
ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะทำการใช้ท่าไม่ตาย
ทำไง
คือการ เอานี้ไปด้านหลัง เอาเลย
โอ้โห
อีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
ไปแสง วู้ โอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคน เรียบร้อยสำหรับตาย
แล้วมีอะไรอีกไหม
นี่เขาเรียกว่าลูกเล่นทั้งหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
<laughs>
ถ้าหมดนี้ก็ปล่อยแสงอย่างเดียว ถ้าเกิดอยากจะใส่อย่างอื่นก็ต้องเมดอนไปหรือไม่งั้นก็อันนี้มันมีเขาเรียกว่าการ์ดหลายรูปแบบ
จะมีการ์ดของลีคูด้วยแล้วก็การ์ดของไอตัวสับประหลาดแล้วก็การ์ดของจักราจ็อกเกอร์
โอ้โห
ซึ่งก็ไปหาจับจองกันได้สวยงามนะ
สวยงามสวยงาม
พูดถึงความสวยความงามนี่งามมากเลย
ใช่ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักพอตัวเหมือนกัน
ดูมือผมก็ได้ดูมือผมก็ได้มือผมเนี่ยใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ ดูเลย นะเห็นนะมันใหญ่นะมันใหญ่นะ
ใหญ่อยู่นะ โฮโซนาคุนาคา วาเลโมลาโร อุลตร้าแมนเซ
โอ้โห
ชิริคิคิริคิริชิริคิริคิริดันได้
อันได้
ดันได้ ชิริคิริโดโกเคดีชิริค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 ิริดันได้
อันได้
続けてくる一個るかるかぎ
โอ้
ชิติคิโคเฮ
ไปเรื่อย เริ่มติดขัด
ฟังมาไม่กี่รอบเองแค่ร้องยังไม่ได้สวยงามขอท่าไม่ตายอีกสักรอบหนึ่งมา
เออ เอามา
ถ้าไม่ตายกลับไป
เออ
ลำบากนิดนึงครับ
โอเค
เอาเลยฆ่ามันเลย เอาเลยโอเคแปลงร่าง ไปแสงมาเลย
โอ้โห
เขาเรียกว่าซึ่งก็มีประมาณเท่านี้สำหรับลูกเล่นของ
ใช่ถ้า
Z Riser
อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไร เป็นรูปแบบฟัน
ใช่ครับก็คือเอาตัวนี้ไปฟันได้
ดูดิ ใช่ดูดิเห็นนะ ฟิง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 
แล้วไม่ใช่ฟันแบบธรรมดาด้วยคือฟันแล้วท้อง
โอ้โห
แล้วก็ทิ้ง
แสดงว่าอันนี้ไม่ใส่ถุง แตกในด้วย
<laughs> เขาเรียกว่าคุณจะได้ก็ทิ้งเหมือนกัน
ใช่ผมทิ้งไปหมดแล้ว
ใช่ซึ่งวันนี้ก็ขอจบกันที่นี้ดีกว่า
ครับ
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิว Z Riser ที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นไงครับผมไอหมาแจ๊บ
หลายคนนี่ก็อาจจะชื่นชอบและสนุกสนานฮะที่แบบว่าเอ้ยคลิปมันครบรสทั้งแปลงร่างทั้งดูลูกเล่นกล่องก็ไม่ต้องดูเยอะเพราะอยากดูแค่ลูกเล่นเท่านั้น
ใช่ครับเขาเรียกว่าของเล่นเนี่ยก็ต้องมีไว้เล่นอย่างเดียว
ใช่ครับผม
โอเคครับ
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะ
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเราจะทำยังไงอะ
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่ากันไปว่าไอสัตว์
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะให้เขารอได้ยังไง
เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะ พักฟื้นจิตใจตัวเองเขาเรียกว่าให้ทุกคนเนี่ยทำสมาธิกับตัวเองแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเอง
โอ้โห โอ้โหต้องรอนะ
รอ
ต้องรอคอยอย่างตั้งอกตั้งใจ
ใช่ใช่รอตั้งนานสุดท้ายได้แค่รูปนิ้วโป้ง
<laughs> โอเค
วันนี้ก็ไม่ฝากนะทุกคน
ขอตัวลาต่อไปเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับเอาเลย
เฮ้ย
ข้ามเลยฮารุกิ
ยา
อะไรอะไรโอเคเอาเลยฮารุกิจัดการมัน
ดี
อะไรอะไร
เนี่ย
โอเค
เฮ้ยมาแล้ว
เขาเรียกอาจจะเป็นเสียงสุ่ม
โอเค
เอาโอเคโอเคเอาเลย ว้าวสวยงามมาก
ดูดิ
เนี่ยกดตรงนี้นะ นี่ โย เอ้ยยอ
เฮ้ยภาพสลัวว่ะเฮ้ยภาพสลัวคุณมอสโอ้โหโอ้โห
เอ้ย โอ้โหสวยว่ะสวยสวยสวย
โอ้ โห
เดี๋ยวทุกคนนะสวยงามมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีอยู่อย่างนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย
จ้า